สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มาหาหน่อไม้ไผ่ป่าครับผมวันนี้ครับพี่ฮอดินบ่ได้มาน้ำเด้อครับผมพี่น้องพี่ฮอดินเพิ่นไข่ครับ เพิ่นไข่เมื่อคืนนี้ครับไข่แห้งนะครับผมมื้อเช้ากะ บ่ได้ให้เพิ่นมาน้ำเพราะว่าให้เพิ่นนอนพักผ่อนนะครับ วันนี้มากับทีมงานครับมีแม่นิดแม่สีครับผมพี่น้องมา หาหน่อไม้น้ำกันมื้อนี้หน่อไม้ไผ่ป่าครับ เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันครับสีโศกสีมันวะครับผมสวัสดีครับ
เกิดใหม่ๆบ่นี่เฮ็ดจั่งใดสิเกิดบ่นี่
โอ้ เห็ดสีออกด้วยนี่โอ้คืองามแท้
อืม อืม
มันดอกมะงามเลย
นี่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 เด็กอันนี้น้ำมันน้อยๆนี่สองอันนี่นะ
นี่ เอาเอาเอาเห็ดกำลังสีออกพี่น้อง
โอ้ยนี่นี่ นี่เฮ็ดสิออกอีกแล้ว
เห็ดสีออกรอบสองแล้ว
โอ้ยบ่แม่นมันออกแล้วค่ะ
จัก
บ่เพิ่งซื่อๆว่าจ้ะ
พี่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ถ้าแม่นิดกับ
จ้าแม่นี้
แม่ยังก็
ยังไงโสม
แม่สมครับแม่สม
จะเสียบเสียหน้าเสีย
ดอกกำลังงามเลยเนี่ยสิ่งแขนเนี่ย
อ้อ ทั้งสองอัน
ปลูกไว้ปลูกไว้
ปลูกไว้เห็นยัง
คนสิหูว่าเห็ดออก
ว้าย มาปลูกมาพออีกอันหนึ่ง
เอา ว่าไง
กำลังออกอยู่ดิ
ดอกงามงามเลยนี่โอ
โอ้ยนี่อีกสอ้ง
ยกำลังออกไหม ก็เห็นนั่งแหล่เลยเนาะ ผมว่าเห็นนั่งแหล่ดิ
เฮ็ดเฮ็ดดินอยู่แต่มันดอกหนาหมองนี่
พี่น้อง
เป็นดอกหนา
ดอกงาม
เฮ็ดสิออกหน่อย จิพ่อเก่งแล้ว
พี่น้องบ่บ่อยว่าเสียมาปกอันอันอันนี้ไว้พี่น้อง บัดนี้อัน มามาเอาขี้เหี้ยอยู่นี่ผัดมาเห็นดอกนี่เพ่แว่อยู่โอ้ยลมเปงแยงอยู่ ว่าหันก็ว่าเห็นว่ะ
พวกไว้มันเถ่าวะ
แม่นิดครับ ปาดไม่ขันก่อพี่น้อง อุ
ว่าให้มั้นได้
ยบ่แม่
เป็นกอเลยบอกปีหนา
แม่สมครับ
มันไว้ขั้นกอ
โอ้ของแม่สมใส่ขันก่อแบบเล็กเลยครับ
ก็เล็กยืมยายจัน
โอ
ยิ้มใหญ่จัน
้ย
ยืมยายจันอยู่บ้านข้างวัด
ยืยิ้มยื
เห็นนอนยังไงอันนี้ให้ยืมอยู่ด้วยนี่
แบบงาม
ยินบ่
ก็เอาแม่ลูกขี้ขั้นแบก
บ่แม่นให้ยืมไปก่อ
หน่อใหญ่ หน่อใหญ่
ถ้าเห็นนอนใหญ่ๆไปไป
โอ้ ไม่บ้าบอยสันๆหนึ่งครับผมพี่น้อง
หัวมันไม่ใช่นิด
เออ
เดี๋ยวไปครับไปครับ
มันเลิกเอ้าว่าลบไปเอาหยาบ
ไปรุ่นน้ำกันต้นหนาครับผมพี่น้องสิพาเขาขอน้องใหม่ครับผม น้องใหม่ไปใส่มืด น้องใหม่ไปใส่มืด เดี๋ยวรอแดกครับ หาน้องใหม่เหี่ยวเหี่ยวครับมือนี้ครับ บ่เด้เอานอซ้ำนี่ก้อยนี่ <laughs> บ่ได้เอาซ้ำทอแข็งจ่อยมันบ่มี นออัดถุงพอดีงามเลยครับผมพี่น้อง เอาหน่อไม้ครับผมพี่น้อง หักปูปลาปูปี เมียสมเห็นหรอบ่ <laughs> เมียสมว่าต้มเห็ดทุบเป๊ะๆพันว่าครับ ได้สีมาเอาหมดแล้วครับผมพี่น้อง พี่สีพี่สีมาเอาหมดแล้วครับ อุ้ย
เอาอยู่เป็นจังไหน มันเป็นจังไหนมันเป็น
ถ้ากันอ้อมเอาอย่างกันแน่ โอ้ย
ของใหญ่
ของใหญ่ ไผทางไหนสิเกาะ
โอ้ยคุณไม่หนีไปก่อนกับว่าถึง
เกาะแม่แม่
อีกอีกอันหนึงเดี๋ยวมาก่อเอาได้ได้ไหมนี่
มาดึงช่วยแม่หน่อยสิลูก
อืม
มันว่าสิลงอีพอ
กะกอปลายแม่กอปลาย
ใหญ่หลาย
ถ้าเห็นของใหญ่หลาย
เอาลูกบอย มาดึงซอยไม่ไหวเขา
พี่สีมาดึงเนี่ยเร็ว
เบิ่งเบิ่งเอาทาใหม่ เอาทาดีดเด้อ
ทางงามๆเนี่ยจีละ
ไปไปก่อเองไป ไปก่อเองไป
เอาให้ซื้อไป
เอา
ไปก่อเอง
ไหนสิ
เออ
มันบอกไปเลย
วันนี้
เฮ้ย ใจเสียม เสียมก็บอกมานางงามนี่นอหนึ่งเท่าหนักนี่
เดี๋ยวไม่พูด ว้ายอย่าให้ฮักอย่าให้ฮัก
โอ้ยเอาไปปลาย
เอาอีก
โอ้ยบานแล้วมันสิฮักปลายมันโอ
คุณบอยบอยเอาตัว้มังนันลูก
ยตายแล้ว
มันสิถึงขนาดตัวนี้ก็ยังยื้อเอา
ตายแล้ว
ขึ้นที่น่ะ
โอ้ย
แล้วเอาไปทำไมละบ้องมันน่ะลูก
โอ้ย
โอ้
เอา
ยมันก็สิได้แม่
เอาลงมาเทละทอนก่อน
อีตอนนั้นอีพอเห็นกับแม่น่ะมันอยู่ในกลางโก เฮ้ยเดี๋ยวนอนนึงก็สีสีละสีสีมาบังนอนสี
เออเออเดี๋ยวบัดนี้เอาเสียมบัดนี้
มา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 
โอ้ยก่อนนะหยิบก่อน
บอ
โยนกี่หลัง
บอให้เจ้าเอา
ใส่
ลาลาจะเห็นบนน่ะปลายมันแดงจึ้งคือ
โอ้ยมันเลิกขวด
นี่นี่นอนนี่นู่นนู่นนู่น
ว่าตาดีใช่ โอ้สูผู้เฒ่าบ่ได้
จะเอาที่ล่ะ
ยิบเอานอนมันก็แน่มันสิแล่นลงไปกลางกอมันสิบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ไม่มีมันมันเบียดละอีกจะสามมือมาเอา
โอ้ก็บอกเจ้าเบิ้งซื่อ
อีกจะสามมือมา
อืม
ๆจ้า
เอา
อ๋อใหญ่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  โอ้งามครับ โอ้เล่นของกลางกอบาท สามนอครับ สี่ครับพี่น้อง น้ำสี่ไหลครับ น้ำมันก็ขึ้นเหี่ยวไหลครับ เสน้ำเสกำลังขึ้นครับผม แถวบ่าวบอยยืนนี่น้ำท่วมหมดเลยครับผมพี่น้อง ครับ
อุ้ย
อีกหนึ่งพนางครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้
อ่ะ
กลางกอแต่ละนอน นอนหลังอู้จะก็ทางเขาไปเลิกแท้
กล้วยด่างเอามึงติละเอาต่อต่อด่างมันให้ด่างมันมาทางนี้เขาก็ต่อคอยเลนออกมา โอ้ย
ก็จะได้กิน
เบิด เบิดแล้วบ่ พอแล้ว
นี่เนาะ
เอาอีกบ่เด้อ
เอา หาเนาะ หกเนาะ
โอ้
หมดแล้ว
พอแล้วไว้มันเป็นกอ
stop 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 ดิ พี่น้องมาคอนมาใหม่น้ำบาบอยครับ งามบ่ งามบ่พี่สี นองามบ่
โอ้ย โอ้ยมันเอาง่าย ดูว่ามัน ดันขึ้นมาได้บ่ เดี๋ยวมันถึง
ตอนนี้ไปอัพถุงครับผมพี่น้อง คนไปจังหวัดนะครับ จังหวัดนะจะหลายๆครับผม อ๋ออย่างใหญ่เลยครับ ข้อสองครับ โอ้ โอ้ มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้สวยเลยครับหน่อยสวยเลยครับ
โอ้โห
ดู
มันถึงเยอะตอนต้นกระถึง
โอ้ จะเข้ากลางกอนะครับพี่น้อง โอ้ย เข้ากลางกอแล้วพี่น้อง โอ้ได้แล้วครับผมพี่น้องสามหมอ โอ้ยตัวสีได้แขนล่าหมดได้แล้วครับ โอ้ยเด็กพอดีอัดถุงเลยครับผม หน่อยาวพอดีหน่อยาวพอดีแขนหนอ สามหนอ โอ้เอาหน่อยสามหนอเศร้าแหบแหบ หืม
ว่าแม่นี่ คนขอถึง ที่อ่อนสิเดน มันยังว่าสิว่าแบบว่าอยู่คอยสอนอยู่ มันไปขอเอาใบไปขายเนาะเจ๊
พี่น้อง
เจ๊
เดืองจึ้งคืนครับผม
ออกมาวันกระเป๋าหิ้วแค่หันก็ออกไปหาโหลด ที่สองมาก็ออกมาก็ดีละ
สองหนอ สามหนอ
พ่อใหญ่ที่เฮียมาที่ว่าโอ้ยฟังมันสูงก็จะไม่
สี่หนอครับ
คันมีพวงวันว่ามันคือที่ไหนล่ะ
ห้าหนอครับ
วันมันมีเงินสองห้องก้อนนี่มันบอก
ฝนจะตกฟ้าก็มืดแล้ว
โอ้ยผู้ชายลามาขอเอาหน่อยเนี่ย มาแม่แม่นี่ขอ แม่ไม่ปัญญาเอาน้องดอก
พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศแต่ตอนกอเอาหน่อไม้เอาเด้อครับผมพี่น้องครับมันบ่เห็นไอ้หน่อไม้หรอกครับผม ที่ถือกล้องกับบ่ถนัดครับมันเจ็บพี่น้องที่ไล่ตาซื่อๆครับพี่น้อง ท่านบอกว่า
บอกเพิ่นเบิ่งซะก่อนจักอันหานาทีก็หยุดไปจังมาเบิ่งใหม่ค่ะวิ่งก็ได้
<laughs> พี่สีว่าเบิ่งเบิ่งซะก่อนจากหาวิไอหานาทีเพิ่นว่า
จักหานาทีหยุดไว้
แล้วก็หยุดไว้ว่าสันจัง
เรามาเบิ่งใหม่มันวิ่ง
เศร้าวิ่งแล้ว เศร้าวิ่งแล้วจังว่าเบิ่งใหม่ว่าสันพี่สีว่าครับพี่น้อง โอ้ ได้ไอเดียแล้วพี่น้อง <laughs> ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเราจี
ปรารถนาดี
<laughs>
หยุดไปซะก่อนเถอะซื้อมาวิ่งวิ่ง
หายามาดม หายามาดมก่อนบ่ รู้สึกว่าวินหัวหายามาดมก่อนครับผมพี่น้องสต็อปไว้ <laughs> สต็อปไว้สักก่อน
หาล่างหน้าล่างตา
เออล้างหน้าล้างตา กับแล้วก็จะมากดกดเขาเบิ้งไม้พี่น้องผม
มีปานอีกสิเบิ่งแล้ว
<laughs> อะไรแม่
น้อยใหญ่ๆนั่น
บุ้ม มาเรื่องหกนอเอาละเก็บเก็บเก็บ
ตอนนี้
อืม จุงยอดด้วยเอาแม่เอาเอาเอาบ่หรอก
หนักบ่
อืม ผมไม่ได้เป็นคนก่อเขาเป็นคนเห็นซื่อ
หนัก เอาหลายหนักหลาย
เพิ่นเป็นคนก่อก็ให้เพิ่นตัวพี่น้อง สิมาเอาเปรียบเพิ่นยังไง
เอาไปหลายมันหนัก บ่มีหัวคือเพิ่น
ครับ <laughs> ทำเส้นเป็นตะยานมันไหล ไหลบึนๆอยู่ อืมสิบ่ได้เอาอันรอบดักเอาบ่ หืม
สางไปหนึ่ง แล้วบ้านเฮ็ดเมียมันก็แล้ว
เมื่อแล้วมันตั้งอยู่โกมันจะไปเห็นอยู่โกทางนั่นล่ะ
บ่เห็น
โอ้ยมันสิบ่เห็นหน่อย
นี่บ่แม่นอยู่ประจำห้อง แม่นผมมีกลางโกผมรู้ มันหายสองอัน มีอีกไหม มีอีกไหม
นี่ไงฝั่งนั้นไง
ไม่ก่อนนอนนี่
เนี่ยเออ
สอนเนี่ย มันเสียง
อันนี้เอาขึ้นเอาอะไรวะ เอาไม่ง่ายง่ายอะไรง่าย
เอาแม่นมาน้ำเสียง มีก็กด
หมดพลัง
เสียงไปทาง
อันโน้นนั่นใหญ่ใหญ่ขึ้น
ใส่
เนี่ย ขึ้นสูงแล้ว
พูดขึ้นมา
เอา นี่สำนีบ่น้องใหม่ คือจังก่อได้สี่หานออยู่ เอาเจ้าก่อนอนั่นลงมาบ่
ล่องละดิ
มันก็ได้หน่อยทีก็มีสี่นอ
ไปถ่วงเฮ็ดหยัง ป้าขออันเป็นหยัง สลับซ้ายสลับขวา ยังก่อน
ฟังทั้งผุ่นคนบ่เขาเด้
ไป
คนบ่คอยผ่านเขาทั้งผุ่น
เอ็มมันบ่
แม่นครับ
โอ้ยจะเอาให้ยายสมน้ำมันน่ะล่ะ
ป่าแถวนี้เป็นป่าที่บ่าวบอยมาไต่ตะกแตนนะครับ ถ่วมหัว ท่วมหัวเลยนะครับดูเวลาครับบ่าวบอยยางนะครับผมพี่น้อง ไต่ตะกแตน นี่ตะกแตนตัวหนึ่งครับ นั่นนะ ตัวตะกแตน ไปแล้ว อุ้ยดอกไม้ งามเถอะพี่น้อง บรรยากาศครับบรรยากาศสวยๆครับ อืม เนี่ยไม่เห็นทางเลยนะครับ ตอนออกมา
มากกลางเว้นคือหกกลางคืนคือโกหก
ก็ขึ้นบูเอาบูเอาวะ
<laughs> เอาเอาเนี่ยไปฟ้าหกปาน
ฝานบ่หกว่าติ มันครับผมพี่น้องครับ
แกมันนึกว่า
อีเมื่อวานไปหุ่นกลัวไปหัวมันกลัวไปจน
บ่มีหันสิมาสิ
ผลงานมือนี้ครับ
มันเต็มยามแล้ว
อีจันสมหน่อยเอาจะหน่อย
อืมครับ นี่ของพี่สีครับยามนี่ครับยามเบาบอยครับ อันนี้ของแม่นิดครับ
เอ้า
อันนี้ของแม่สมครับ
เอ้า
แม่สมได้ยามบักง่ายนึงครับผมพี่น้อง
เจรถเสร็จ
คิดว่ากูเสียเสียเลย
มื้อนี้พากันโศกหมานกันทุกคนอยู่ครับมื้อนี้ครับ
อยู่ในหนีบ่ล่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเราชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมพี่น้องครับขอบคุณความฮักแพงที่มอบให้ทีมงานบ้าบอยดินที่อีสานพี่ดินที่อีสานซอมอีสานพะเลาะ
จังเบิง ไม่เห็นเลยจ้ะ
กระท่อมน้อยสามหลังฝากตอนเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้นะครับผมพี่น้องครับ
บ่ได้ใส่กระเป๋า
แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามกะ ขอบคุณ จากใจครับผมขอบคุณแท่น เอฟซีทุกหม่องทุกบอลที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานแม่สีแม่นิด แม่สมแล้วก็คุณได้เกิดขาด อาจอย ผู้ใดอีกหลายๆคนแม่กิดครับผมพี่น้องครับ อีกหลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยชื่ออีกครับผมพี่น้องครับขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
แม่นบ่
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ย
ว่ามันเอียง
เอาหาคุณเจซะคะ เทออกแล้วก็เก็บใหม่
ยัง แม่ไม่รู้เดียว ฮะ อิหยัง อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ
เฮ็ด